ดูดวงชาวราศีเมษ มือมันสั่นเห็นเราได้ดีครับพ้นวันที่31สิงหาคม ครับผมเห็นเราได้ดีไม่ได้มือมันสั่น ทนไม่ไหว ครับผม มันดีเกินไป นะครับมันเจริญนะประเทศเรามันเจริญ โอ้โหศรีวิไล มันคือมันสั่น อยากได้ อยากเคมทุกอย่างครับดวงชะตาของท่านเป็นแบบนั้นแหละ ครับคล้ายๆกัน คล้ายๆกันขออนุญาตหัวเราะหน่อย แล้วผมโชคชะตาของท่านในเมื่อศัตรูมันเยอะนะครับศัตรูเยอะทำไงโอ้ภัยรีพินาศ ครับเราไม่ได้แช่งมันนะครับเราไม่ได้แช่งนะ ครับภัยภพภัยรีพินาศศัตรูพินาศไปเองไปอ่านตำราครับหมอจะไม่ได้พูดเองนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเราก็ต้องรู้สินะครับคนไทยเรารู้ดีกันอยู่แล้ว ภัยรีพินาศคืออะไรภพภัยรีพินาศ250 บาทนะพระเก่านะเหลืองเลย เก่าเก็บพิธีใหญ่นะย้ำก่อนนะไม่หมอซันไม่ได้ปลูกเสกเองนะบางคนบอกว่าอาจารย์ปลูกเสกเองเปล่า ปลูกเสกเองได้ก็ดี <laughs> ปลูกไม่ได้ โอ้โหฆราวาสมาปลูกเสกพระพุทธเจ้าไอ้ที่ไหนเราจะได้ผลไหมนะ ผมนี่ครับภัยรีพินาศ ครับผมหมอดูทำไม่เป็นครับผม มันถามหมอซันทำได้เปล่า ทำไม่ได้ครับผมภัยรีพินาศนะครับต้องให้วัดบวรครับผม วัดใหญ่ๆนะครับผมเขาสร้างขึ้นมานะต้องพิธีใหญ่นะ ครับผมหมอดูมาปลูกไม่ได้นะท่านจะมาพูดว่าอาจารย์ปลูกเสกเองวะไม่ได้ ครับผม250 บาทส่งฟรีถูกมากๆเลยเนี่ยมีที่ไหน250 บาท พระเก่าด้วยนะบอกของแท้นะ ครับผมเก่าเก็บนะแล้วก็นี่พบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมานี่ก็เก่านะบอกไว้ก่อนนะผมจะไม่เอาของไม่ได้ปลูกเสกมานะ บอกไม่ได้หมอดูปลูกเสกเอง นี่พระเก่าวัดต่างๆนะปี18 20 24อะไรก็ว่าไป50ก็มีแล้วแต่ก็เก่านะผมสุ่มหยิบให้นะครับ250 บาทส่งฟรีอันนี้ อะไรว่าปางปราบมาร ครับผมอาจารย์แล้วโชคลาภอ่ะบางคนชอบถามโชคลาภอาจารย์ลาภลอยบางคนชอบลาภลอย ผมขอลาภลอยตรงๆอาจารย์ <laughs> อาจารย์จะไปแนะนำอาจารย์บอกเลขได้ก็รวยแล้ว <laughs> บอกไม่ได้นะแต่บอกวัตถุมงคลอ่ะได้นี่ พระธาตุพนมครับมีไม่กี่เหรียญแล้วเนี่ย ครับพระธาตุพนม ครับพระธาตุพนมครับแล้วทำไมถึงเป็นพระธาตุพนม สมัยโบราณน่ะนะผมหมอซันตัวเล็กๆอ่ะนะผมเขาชอบทำ รถชิงฉับเคยเห็นไหมรถโรงเรียนอะไรครับตีกลองตึงตึงตึ๊ตึ๊ตึงตีกลองไปตลอดทางแล้วตื่นตี 5ก็มาโอ้ขับรถไปทัดพระธาตุพนม เรากงเรามาเราเจกเราแบะเราอึ้มว่าไปพระธาตุพนม นะครับไปพระธาตุพนมครับ210 บาทครับกลับมาลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทันทักไลน์มาซันนี่4289ขออนุญาตนะ ครับมาดูดวงกันครับผมดวงชะตาเป็นยังไง ในดวงชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงท่านเปิดครับ ครับผมศัตรูเป็นไง สั่น ครับสั่นละลิกละลิกเลย สั่น ทนไม่ไหวแล้วหน้ามันไส้อยากได้ชุดนี้ก็อยากได้นู้นก็อยากได้นั่นก็อยากได้ อันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเราอยากได้มันสั่น <laughs> โอ้เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเนี่ยท่านตกตำแหน่ง10เหรียญ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกนะผมเรารวยดีกว่า เอาผมท่านรวยดีกว่าแล้วมันตกตำแหน่งร่ำรวย ร่ำรวยท่านจะไปสนใจกับคำพูดพวกนี้ไหมทำไมเสียเวลาเปล่า นะผมเราร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้รับทรัพย์รวยโชคทำนายแบบนี้ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอึดอัดนิดนึงราชสีห์มานอนเจ้าตัก เอาก็เรียกแปลว่าเพศตรงข้ามสนับสนุนแต่ว่ามันอึดอัดนะบางทีอยู่ใกล้คนมีอำนาจเนี่ย โอ้มันอึดอัดนะเขามียศมีตำแหน่งอะครับผมเราเป็นคุณหญิงคุณนายเดินตามสวยๆ ครับผมแต่ว่าต้องอึดอัดนิดนึงต้องเกรงใจ <laughs> เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับผมครับจะอยู่ใกล้กับคนมีอำนาจท่านก็ต้องเกรงใจครับผมถูกต้องแล้วแหละครับทำตามแบบแผนประเพณี ครับผมเรามีประเพณี ครับผมเราทำตามแบบแผนประเพณี ครับผมเดอะฟูมันเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาก็มีกันบ้างนะผมเราอยู่เป็น นะครับผมเจอเมื่อยกมือไหว้ก่อนสวัสดีครับครับอยู่เป็นเราอยู่เป็นนะคนไทยเราเข้าใจกัน อยู่เป็นนะมีขนมนมเนยไหม ครับผมเอาไปให้หน่อยเจอต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมันต้องมีเข้าใจว่าคุณครูครับนี่ครับดูแลลูกผมด้วยนะ นี่ครับขนมคุกกี้จัดให้ อันนี้เรารู้กันนะผมเป็นเรื่องปกติมันเป็นน้ำใจ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เด็กน้อยจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงการพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนากลัวใครที่ไหน ครับผมมันเป็นคนรุ่นใหม่ครับผมใจราศีนี้นะมันเป็นคน รุ่นใหม่ มันกล้าได้กล้าเสียครับผมเล่นกับใครมันไม่เล่นกับคนรุ่นใหม่ ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งการลื่นเริงสังสรรค์ แล้วผมลื่นเริงสังสรรค์นะครับชีวิตเราจะไม่ลื่นเริงไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ ครับผมจะเป็นคนที่อาฆาตแค้น เหมือนเข็มของเราจะไปคอคอดอย่าไปสนใจมัน ครับด่ามันในใจพอ <laughs> ครับผมด้วยการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่กลัวใครที่ไหนนะครับและจะชนะด้วยครับผมเชื่อตามไพ่นะจ๊ะชนะด้วยไม่กลัวใครก็เข้ามาสิครับผมทำอะไรให้คุณ ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาเด็กน้อยนำพาซึ่งโลกโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง ขออนุญาตเก่า ขออนุญาตเปี้ยงก่อนเปี้ยงแล้วพังพินาศครับมันแปลว่าอะไรดวงนี้แปลว่าเรากำลังจะมีเรื่องราวต่างๆในการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นก็ต้องระวังเรื่องทะเลาะวิวาท ครับบางทีเราก็มองข้ามทำเป็นมองไม่เห็น ครับผมเห็นเขาทำอะไร มองไม่เห็น ครับผมครับมองข้ามไปบ้างครับผมเป๊ะเกินมันก็อยู่ยาก ครับผมแต่ว่าไม่เป๊ะ ก็ไม่เจริญนะ มันต้องเป๊ะนะ ครับผมกฎบ้านกฎเมืองกฎระเบียบมันต้องเป๊ะนะครับผมมันจะได้เจริญนะมันต้องสะอาดเห็นเขาทิ้งขยะแล้วก็ ถ้าเราไปจี้จุดเขาก็ มันจะดีแล้วมั้งเนี่ยอาจจะหันมาต่อยตูม <laughs> พี่ทิ้งขยะพี่ทิ้งขยะแต่ถ้าเป็นรุ่นหมอซันนี่พูดทันทีนะ เฮ้ยอย่าทิ้งขยะดิ อย่าทิ้งขยะบ้านเงินมันสกปรกเป็นรุ่นหมอซันแต่ถ้าท่านไปเจอบางทีมันหันมาต่อยเราตูม <laughs> ครับผมไม่งั้นเราง่ายนิดเดียวเราก็หยิบแทนมึงเองทิ้งข้าเก็บ <laughs> ครับผมเองทิ้งข้าก็เก็บ <laughs> ครับผมแต่มันใช้เรื่องมันต้องจิตนิสัยครับผมเราไม่ใช่คนชอบเค็ม ครับผมนิสัยอย่างนั้นไม่เอา ครับผมสี่ไม้เท้าตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำครับผมลำของเรานะฮะ เอาลำจีบหมอซันไม่ค่อยสวยนะ ครับผมจีบของหมอซันไม่สวยผมจีบต้องทำสวยเหลือเกิน ผมไม่ใช่ไทย ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มันถึงเวลาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นดวงนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรใครมาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ครับผมของของใครมันก็เป็นของของคนนั้น ทำอะไรไม่ได้พูดยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอก ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านตั้งมั่นอย่างเดียวครับท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาคนไทยเราเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา บอกได้เลยเราได้เจอพระพุทธศาสนาในตำราระบุไว้ครูบาอาจารย์ก็พูดไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจเราสร้างทำต่อไปคนเขารู้กันอยู่แล้วคนก็ไม่ได้โง่ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม202คลิปให้ ไอ้ไม่ใช่ส่งคลิปเห็นเฉพาะไพ่นะ1คำถาม นะครับตกตำแหน่งอะไรเป็นยังไงไม่ใช่เปิดไพ่ใบเดียวนะตกตำแหน่งอะไรเป็นยังไงแต่ถ้า4นาทีนะครับส่งคลิปให้เห็นหน้าหมอซันแบบนี้เปิดไพ่ดูดวงโดยรวม นะครับผม8นาทีก็ดูดวงโดยรวมแล้วก็มีเสริมขึ้นมานะครับผมแล้วแต่ท่านเลยครับผมทักไลน์มาsunny4289ขอให้ท่านช่ำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับดวงท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาแล้วครับศัตรูหมู่มารจะพังพินาศขอทำนายแบบนี้ ครับสวัสดีครับ